การ์ตูน Sakura Mahou ตอนทายาทผีปอบ อี พี ที่สาม นี่ สุภา เมื่อวันนั้นน่ะ ตอนกลางคืน ฉันเนี่ยกำลังปัดฝุ่นอยู่ ฉันเห็นคุณหนูซ่อนกลิ่นเนี่ย เกิดได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ เสียงดังมาก เหมือนผู้หญิงแบบ ไอกระสอบกระแสอ่ะ อืม ฉันก็เลยเข้าไปดูนะ แล้วเธอรู้ไหม ฉันเห็นอะไร แล้วเธอเห็นอะไรหรอเดือนเพ็ญ ก็อาการอยากกินของดิบๆสดๆของคุณหนูซ่อนกลิ่นมามาอีกแล้วสิ เออ แล้วเธอได้บอกไหมว่าคุณหนูซ่อนกลิ่นไม่ใช่ลูกของหม่อมเพ็ญประภาพร โอ๊ย ฉันก็ไม่บอกหรอก ฉันก็เก็บปากเงียบกริบเลย นางซ่อนกลิ่น มันไม่ใช่ลูกแท้ๆของหม่อมแม่เหรอเนี่ย ฉันต้องสืบแล้วสิ อ้าว ทำไมเรือนเงียบแบบนี้ล่ะฮึ อ้าว หญิงซ่อนกลิ่นไม่ยืนทำอะไรตรงบันไดล่ะลูก อ๋อ หม่อมแม่คะ เออ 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 หญิง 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 หญิงมายืนรับลมชมวิวนะคะ หญิงพวงแก้วลูกแม่มีโมเมนต์แบบนี้ด้วยเนาะ ก็มีละค่ะ เออ หม่อมแม่คะ เออ ยายซ่อนกลิ่นนี่ใช่ลูกแท้ๆหม่อมแม่หรือเปล่าคะ อ่า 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 ถามเรื่องนั้นทำไมล่ะลูก หญิงซ่อนกลิ่นก็เป็นลูกแม่หม่อมแม่นี่แหละ อ๋อค่ะ หญิงก็นึกว่าไม่ใช่ <laughs> พอดีเห็น หญิงซ่อนกลิ่นเขาดูหิวข้าวนะคะหม่อมแม่ เดี๋ยวไปบอกพวกคนใช้มาทำกับข้าวให้หญิงซ่อนกลิ่นกิน นั่นปะไร หม่อมแม่ต้องไม่ยอมปริปากพูดออกมาง่ายๆแน่ๆ เรื่องนี้ฉันต้องสืบ หายห่วงแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ ลูกของเธอฉันจะดูแลเอง ไม่ต้องห่วงแล้วนะ นั่นปะไรฉันว่าแล้ว ยายซ่อนกลิ่นต้องไม่ใช่ลูกแท้ๆของหม่อมแม่แน่ๆ เป็นลูกของคนคนนี้สินะ ฮะ หญิงพวงนาถฉันมีความลับอะไรจะมาบอกเธอ คือความลับนะก็คือ หญิงซ่อนกลิ่นไม่ใช่ลูกแท้ๆของหม่อมแม่
ว่ายังไงนะคะพี่หญิงมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะก็เห็นหญิงซ่อนกลิ่นมากันตั้งแต่เด็กแล้วนี่ อืมพี่พี่หญิงไปที่ไหนมาพูด
นี่ฉันจะบอกให้นะ ไม่เชื่อฉันก็ไม่ต้องเชื่อ ฉันน่ะจะเปิดโปงความลับนี้เอง <laughs> ถ้ายายซ่อนกลิ่นได้รู้เรื่องนี้ ฉันอยากเห็นหน้านางอ่ะ <laughs> นางคงทำหน้าแบบ ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง <laughs> อยากจะขำ ไปเดินเล่นหน่อยดีกว่า ลมเย็นจังเลย เมษาหน้าหนาวชัดๆ มาแล้วเหรอจ๊ะ แม่ลูกเลี้ยง มาทำอะไรหนาวๆหรอจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะพี่หญิงพวงแก้วดูสิหน้าไม่อายเลยเนาะเป็นลูกคนอื่นแต่มาอยู่ภายใต้ชายคาเดียวกันออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้นะ
ก็ก็ก็ได้ค่ะ พี่หญิงเอาที่ไหนมาพูดเนี่ย เราก็เป็นลูกหม่อมแม่นะ เฮ้ย อ้าว คุณพี่ชลธี เออส้นส้นกลิ่นเองเหรอ ก็นึกว่าใครมาเรียก ทำไมเขาหน้าแดงแบบนั้นเนี่ย ฉันก็หน้าแดงเหรอ ทำไมฉันหน้าแดงมาให้รู้ตัวแล้วเนี่ย ไปหน่อยดีกว่า ไปก่อนนะคะ คุณพี่ชลธี ทำไมฉันรู้สึกว่า อยากเป็นแฟนกับคุณพี่ชลธีจังเลย คิดอะไรอยู่เนี่ย เราเป็นสายเลือดเดียวกันจะเป็นแฟนกันได้ยังไง บ้าบอ แต่ว่าพี่หญิงพวงนาถกับพี่หญิงพวงแก้ว บอกว่าเป็นลูกเลี้ยงของหม่อมแม่ ถ้าฉันเป็นลูกเลี้ยงจริงๆฉันก็แต่งงานกับคุณพี่ชลธีได้นี่ เอ๋ เออ เรื่องนี้ ยังไงกันเนี่ย ฉันต้องสืบแล้วสิ หม่อมแม่ไปไหนมาหรอคะ ทำไมใส่ชุดเหมือนไปวัดมาเลย โอ้ยหญิงซ่อนกลิ่น แม่ก็เข้าวัดเข้าวาทำบุญบ้างแหละลูก แล้วมาหาแม่เนี่ยมีอะไรล่ะลูกรักของแม่ คือหญิงอยากจะถามว่า หญิงใช่ลูกแท้ๆของหม่อมแม่หรือเปล่าคะ ก็ใช่สิจ๊ะ อ๋อค่ะ ถ้าอย่างนั้นหญิงไปก่อนนะคะ เฮ้ยทำไมฉันรู้สึกเหมือนไม่อยากเผชิญหน้ากับคุณพี่ชนทีเลย ทำไมฉันรู้สึกว่าจะรักเขายังไงก็ไม่รู้อะ ฉันคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย เป็นบ้าหรือเปล่าสายเลือดเดียวกันจะรักกันได้ยังไง โอ้ยหัวจะปวด สำหรับ อี พี นี้นะครับ ฮะ ไม่นะ พวงแก้วรู้ร่วงลับ ความลับของซ่อนกลิ่นแล้วเหรอเนี่ยนะคะ อี พี สาม เนี่ย อ่ะ ฝาก เอฟ ซี มันทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืม support กันด้วยการกดกระดิ่งช่องให้พี่ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ